สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการใช้ Excel นะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดว่าผมเลื่อนลงอย่างนี้นะครับคอลัมน์ที่อยู่ด้านบนมันก็จะหายไปด้วยนะครับหรือว่าถ้าผมเลื่อนไปจากข้างๆอย่างนี้นะครับ คอลัมน์ที่อยู่ตรงนี้ก็จะหายไปด้วยถ้าเกิดว่าเราจะ fix นะครับ fix row ตัวนี้นะครับไม่ให้มันเลื่อนนะครับแล้วก็ fix คอลัมน์ตรงนี้ไม่ให้มันเลื่อนนะครับเราจะทำยังไงนะครับวิธีการนะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกเซลล์ ที่เราต้องการจะไม่ให้มันเลื่อนนะครับสมมุติว่าเราไม่ต้องการให้สองคอลัมน์นี้มันเลื่อนนะครับเราก็คลิกนับมาเลยถัดไปจากสองคอลัมน์นี้นะครับก็คือเซลล์นี้นะครับ ก็คือคอลัมน์นี้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้แถวแรกมันเลื่อนนะครับเราก็เลื่อนลงมาแถวหนึ่งนะครับฉะนั้น การคลิกตรงนี้นะครับมันหมายความว่าไม่ให้สองคอลัมน์นี้นะครับเลื่อนนะครับแล้วก็ การคลิกแถวนี้นะครับหมายความว่าไม่ให้แถวนี้มันเลื่อนนะครับหลังจากที่เราคลิกตรงนี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆมาที่ ตรงวิวตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆอยู่ตรงหน้า Home นะครับก็คลิกมาที่วิวตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกตรง Freeze Panez นะครับ คลิกไปทีหนึ่งนะครับแล้วก็เลือก Freeze Panez นะครับ นี่ครับ อันนี้คือคลิกเสร็จแล้วนะครับ พอเราเลื่อนลงนะครับ เห็นได้ว่า แถวแรกนะครับมันจะไม่เลื่อนตามนะครับ ถ้าเราเลื่อนซ้ายไปขวานะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นได้ว่าสองคอลัมน์นี้ก็จะไม่เลื่อนตามนะครับ ส่วนวิธีการเอาออกนะครับเอาออกยังไงนะครับกด view นะครับ กดที่เดิมนะครับ Freeze Panez นะครับแล้วก็ unfreeze ไปเลยนะครับ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงอ่ะ แถวแรกมันก็จะเลื่อนตามด้วยถ้าเราเลื่อนขวา คอลัมน์มันก็จะเลื่อนตามด้วยแต่ถ้าผมกดตรงนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าผมกดที่ตรงนี้แล้วผมกด freeze นะครับนั่นหมายความว่าแถวแรกจะไม่เลื่อนคอลัมน์แรกก็จะไม่เลื่อนนะครับเดี๋ยวลองดูนะกด view กด freeze Freeze Panez นะครับ แล้วลองเลื่อนดูนะครับ ถ้าเลื่อนลงนะครับแถวแรกต้องไม่เลื่อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับแถวแรกจะไม่เลื่อน ถ้าเลื่อนไปซ้ายนะครับคอลัมน์นี้จะต้องไม่เลื่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีเป็นเทคนิคการใช้ Excel นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ